สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการมาขอดังค่ะวันนี้ประเด็นแรกของเราอะไรคะน้ำฝน
ค่ะเป็นเรื่องราวของสาวโมมนชนกนั่นเองค่ะที่ล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเธอเนี่ยเข้าวัดปฏิบัติธรรมมากขึ้นทีนี้หลายๆคนเลยสงสัยว่าเอ๊ะสาวโมเนี่ยมีอะไรในจุดพลิกผันหรือเปล่าที่ทำให้เจ้าตัวที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่หันหน้ามุ่งเข้าสู่ธรรมะมากขึ้นนั่นเองค่ะอ่ะไปฟังสาวโมกันเลยค่ะ
ค่ะ อ่า
เลยค่ะเห็นช่วงนี้เราไปเข้าวัดบ่อยมาก
<laughs>
บ่อยจากแต่ก่อนที่เราจะได้เจอกันล่าสุด
โมชอบอะ
เป็นเป็นอะไรที่มันรู้สึกว่า
เอ่อ อะ อะไรนะ
หมายถึงอะไรที่มันรู้สึกว่าเราอยากไปบ่อยๆเพราะอะไร
คือสำหรับโมวัดคือที่พักผ่อนค่ะ
อืมอืม
ที่ที่พักผ่อนในวัยนี้ของโม
อ่าอ่า
คือเหมือนกับเป็นที่ที่สงบแล้วรู้สึกว่าเราได้ผ่อนคลายทั้ง ทั้งด้านจิตใจและร่างกายค่ะ
อืมอืม
อย่างมันอาจจะดูขัดกับลุกโมที่แบบว่าแบบ
เมื่อก่อนเราจะเป็นสายคาเฟ่ตลอดตลอดอันนี้คือคาเฟ่วัดวัดวัดและคาเฟ่
เออ อืม
คือถึงจุดหนึ่งมันก็อิ่มตัวแล้วอะ โม โมรู้สึกว่าโมไม่ ตอนเด็กๆเราจะชอบทำคอนเทนต์นั่นนี่ไปร้านกาแฟไปคาเฟ่มัน
อือ ๆ ๆ
อืม
มันในยุคหนึ่ง แต่ว่าตอนเนี้ยโมอยากกินแต่กาแฟที่โมชอบ
อืมอืม
โมไม่ได้อยากไปหาร้านใหม่ๆแล้วค่ะแล้วก็ส่วนไปวัดมัน
อืมอืมอืม
คือด้วยตัวโมเอง โมชอบไปอยู่แล้ว แล้วเพื่อนก็ยังมาชวนโมไปครอบครัวโมก็ชวนโมไป
อืม
ทุกวันนี้เหมือนเป็นมัคคุเทศก์วัด
อ่าอ่า
อืม ด้วยคนก็เลยอาจจะเห็นว่าโมไปบ่อยค่ะ
อืมอืมอะไรที่มันทำให้เราคลิกกับการที่เราแบบว่าชอบการไปวัดการศรัทธาการปฏิบัติธรรม
อือๆ
อืม โมรู้สึกว่าพอถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามัน มันสงบ
เรียนเชิญผู้กำกับนักแสดงนะครับผู้จัดทุกท่านนะครับ
คือโมไม่ได้แค่ไป ได้ใช่ไหม โมไม่ได้แค่แค่ไปวัดเฉยๆนะ
ขออนุญาตเรียนเชิญสัมภาษณ์ที่หน้า backdrop นะครับ
คือโมอ่ะ สวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิที่บ้านเองทุกวัน
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
อืม
ด้วย
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อันนี้มันเริ่มเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
สักปีที่แล้วค่ะ
อืม
เออ
อืม
อะไรมันเป็นจุดเปลี่ยนที่เรา ทำให้เราเหมือนแบบเข้าวัดมากขึ้น เริ่มกลับมาสวดมนต์ เริ่มอะไรอย่างเงี้ย
พอลองดูแล้วมันมี มันรู้ทันเท่าทันตัวเองมากขึ้นอะเหมือน
อืมอืม
เหมือนไม่ได้การเข้าวัดไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนดีนะ คนเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าแบบ
อา ๆๆ
อุ๊ย เข้าวัดแล้วทำไมยังโมโหนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือมันทำให้เรารู้เท่าทันสติตัวเองมากขึ้น รู้ว่าตอนนี้เออเราโกรธนะ
อืม
โอเค โกรธพอจบ มัน มัน มันง่ายกว่าในการดำเนินชีวิต
เรียกว่าชีวิตเราก็เปลี่ยนไปเหมือนกันเปล่า
อืม
ด้วยค่ะ
ไปทำอะไรบ้างที่ผ่านมา
ที่วัดเหรอคะ คือที่วัดอย่างโมอะ โมคลิกกับวัดป่าภูทับเบิก เพราะว่าที่นี่เขาจะไม่บังคับ
อือๆ
เขาจะไม่มีการต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ตื่นตีสี่มาทำวัดเย็นไม่มี เอ้ยไม่ทำวัดเช้าไม่มี
เขาไม่ได้ fix เวลา
คือมีแค่ว่าเออตื่นมานะ มาตักบาตรทำพิธีบังสุกุล
สวัสดีครับ
แล้วตอนบ่ายใครอยากทำอะไรก็ทำ
สวัสดีครับเอ่อ
อยากจะไป
เรียนเชิญนักแสดงผู้จัดทุกท่านนะครับ
กวาดพื้น ทำความสะอาดห้องน้ำ
รบกวนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
หรือทำงานฟิลจิตอาสาอะค่ะ
หน้า backdrop หน่อยนะครับ
ก็คืออยากทำก็ทำอะไรก็ทำอยากจะนอนเฉยๆก็ทำพระอาจารย์บอกว่าใครทำอะไรก็ได้แบบนั้น
ขอบคุณครับเรียนเชิญนักแสดง และผู้จัดครับ
อืมแค่นั้นเลย
รบกวนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
จริงๆนอกจากโมไปโมก็ยังครอบครัวก็ไป
ด้านหน้า backdrop ครับ ขอบคุณนะครับ
ใช่ค่ะ
แฟนเราก็ไปไปกันหมด
ไปหมด เพื่อนไป เพื่อนนี่ก็คือต้องพาไปทีละกลุ่มเพราะว่าตัวอันนี้โมคิดเองนะว่าพอไปเยอะแล้วเดี๋ยวมันจะเล่นกัน
อ่า อ่า
อืม ก็เลยโมบอกว่าเปิดรับลูกทัวร์แค่สองคนค่ะ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่าอ่าอ่าเออเออ จริงๆพอเราไปบ่อยๆหลังๆเนี่ยโมคิดว่าเราเปลี่ยนไปแค่ไหน
โมว่าโมใจเย็นขึ้น แล้วก็ข้ามผ่านได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าโมไม่มีอารมณ์โมโหหรืออะไร หรือหงุดหงิดหรือรำคาญหรืออะไร
อืม
มันก็ยังมีอะค่ะเป็นมนุษย์ แต่ว่าเราเรารู้ทันเท่าทันมากขึ้นนะว่าแบบเออช่างมันเถอะ คนเราบางทีเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้บางเมื่อก่อนโมอาจจะแบบทำไมคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำผิดแล้วเราก็จะวนคิดวนอยู่แต่ตอนนี้ก็คือช่างมันเถอะอืม
อืมอืม อืมอารมณ์ตรงนั้นมันยังมีอยู่มั้ยนะวันเนี้ย
หมายถึงหมายถึง
ความเป็นโมมนชนกที่ทุกคนติดภาพว่าวันนั้นวันนี้ทุกวันนี้มันยัง
มันต้องให้คนอื่นพูดอะโมโมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันว่าแต่ว่าสำหรับโมโมมีความสุขค่ะกับตัวเองทุกวันนี้มากๆ
อืม อืมอืม การปฏิบัติธรรม
จริงๆแล้วเนี่ยสาวโมเธอก็บอกค่ะว่าไม่ได้มีจุดพลิกผันอะไรแต่เพียงแค่รู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นอยากเดินสายปฏิบัติธรรมมากขึ้นชอบไปวัดป่าแล้วก็ถูกจริตกับวัดป่าที่คลิกมากๆในตอนนี้ไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากไปเที่ยวคาเฟ่เหมือนสมัยเด็กๆแล้วเพียงแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ อา อา ค่ะ อา ค่ะ ไปต่อกันที่สาวโสดอารมณ์ดีอย่างสาวแจ็คกี้ชาเคอลีนค่ะ
อ่า
โอ้โฮ ที่แบบเฝ้ารอความรักมากๆ อะไรแบบนี้ คือแล้วล่าสุดก็คือมีโอกาสได้เจอพระแม่บีมาติกาอา
อื
ที่แบบหลายคนก็รู้กิตติศัพท์ของพี่บีอยู่แล้วว่าแบบหาคู่หาอะไรแบบนี้
ม
ก็คือล่าสุดก็คือประสบความสำเร็จไปแล้วคู่หนึ่ง ก็คือ
ใช่ค่ะ
อย่างคู่ของสาวแก้มบุ๋มกับหนุ่มพีทนั่นเอง
กับหนุ่มพีทอืม
อ่าแล้วก็ลูกค้ารายต่อไปก็คือ
สาวแจ็คกี
สาวแจ็คกี้อ่า
้
ก็คือหลายคนก็คือเฝ้ารอว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่อ่า
อืม
ซึ่งล่าสุดก็คือมีโอกาสได้เจอกันแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกจากสาวแจ็คกี้กันเลยดีกว่าค่ะ
คือพี่สาวของคือเรามีคนสนิทคนเดียวกันค่ะก็คือพี่ลูกแก้วแจ็คกี้สนิทกับพี่ลูกแก้วแล้วพี่ลูกแก้วก็สนิทกับพี่บีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จแล้วเขาก็นัดกันแล้วก็มานัดรวมกันกินข้าวอะไรอย่างนี้ตอนแรกก็คิดว่าอยากจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ ครับ ครับ อืม อืม อืม
แค่นั้นเลย
เหรอ
แต่ว่าด้วยความที่เราไหนๆเราก็ขับรถไปละ
อืม
ยายลูกแก้วก็เหมือนกับว่าบอกว่าเอ้ยเนี่ยน้องไหนๆก็ไปแล้วว่าแวะซื้อมาลัยให้หน่อยสินี่ก็งงนี่ก็ฮะไปบ้านพี่บีทำไมต้องซื้อมาลัยจะไปไหว้เจ้าที่บ้านเขาหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออ
นางก็บอกว่าโอ้เผื่อจะเอามาทำคอนเทนต์นี่ก็บอกว่าอ๋อหรอ
เออ
feel แบบห่ออะไรต่างๆเพราะแม่รัศมีคิวเขานานไงช่วงเนี้ยก็เลยเออ
เออ
ลองไปแนวนี้ดูอุ้ยดีอ่ะเราก็ทำคอนเทนต์อะไรกันไปใช
เออ จ้ะ อืมต่อนแรกคือไม่รู้กิตติศัพท์พี่เขาว่าจริงๆเขาแบบสามารถที่จะแบบอะไรอย่างนี้ได้
หาคู่หาอะไร
อ๋อ
ตอนแรกไม่รู้
รู้รู้ว่าพี่บีเนี่ยคือเขาดังเรื่องการหาคู่แต่หมายถึงว่าเรานึกว่าเขาปิดเขตรับสมัครไปแล้วไง
รู้อยู่ อ่า <laughs>
เราก็นึกว่าเอ้าเขาปิดเขตรับสมัครไปตั้งแต่พี่แก้มบุ๋มเราไม่ใช่หรอเราก็เลยแบบเออไม่รู้เอ้าพามาเจอจริงๆเอ้าเขาเปิดเขตใหม่นี่หว่า
อ่าเออ เออ
เขาเปิดแบบเฟสใหม่
เฟสใหม่
เออเราก็เลยได้เป็นแบบลูกค้าคนแรกๆเออ
แร กเออแล้วเราบอกพี่เขาว่ายังไงตอนเอามาลัยไปบอก
ตอนแรกก็บอกเขาว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วแม่ทำคอนเทนต์กันก็ชวนทำคอนเทนต์ปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนกินข้าวอ่ะคุณลูกแก้วก็เป็นตัวแจกตัวแจงให้ว่าแบบว่าแม่เดี๋ยวขอหน่อยได้ไหมเนี่ยอีแจ็คกี้มันโสดนะมันโสดมานานมากเลยนะแม่หาคู่ให้มันหน่อยอย่างงี้
อ่าทำคอนเทนต์ อ่า อ่ะอันนี้เราไม่ได้พูดเองนะ
ไม่ได้พูดเองเลยอยู่เฉยๆแกะปลาอยู่ตอนนั้นน่ะเอากินข้าวไง
อ่ายืมมือเพื่อน อ่า
ฉันก็แกะปลาอยู่ฉันก็ว่าแต่แล้วเกรงใจ
อ่า
เกรงใจข่าวพอคุณลูกแก้วสิ้นคำนั้นเสร็จปุ๊บ
เออ
คือเขาควรเปิดบริษัทหาคู่นะ
จริงทำไม
ทั้งสามีและภรรยาสองคนคุ้นค้นกันอยู่ตรง
เออ
iPad
เออเขา search เลยเหรอเออ
search ไถเหมือนแบบคืออันเนี้ยมันแปลกมากเพราะปกติอะเราต้องทำ powerpoint อะไปเสิร์ฟพระแม่แต่พออยู่กับพี่บีอะพระแม่ทำ
เออ เออ
powerpoint เสิร์ฟเรา
เอา
เขามีแกลเลอรี่ให้เสิร์ฟคะ เขามีแกลเลอรี่เลยเขาเขาเขาสามารถพูดชื่อคนมาวันนั้นที่เขาพูดอะนะหนูว่ามีสิบอะ
เออ โอ้
สิบคนน่ะที่พูดชื่อออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็คือประเด็นคือนี่ก็ไม่ได้รู้จักใครนึกออกมานี่ก็แบบอ๋อค่ะค่ะแต่คนนี้ก็ดีนะเธอแต่คนนี้ก็อาจจะชอบคนนี้แต่เอออันนี้ก็เอออ๋อค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อค่ะไปก็ยืนเอาจริงๆก็ยืนแบบยืนหงอยอยู่ตรงนั้นเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้รู้จักเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่เออ เออ เออ เออแล้วเกิดสมมติว่ามันดีลได้จริงเราจะยังไงอ่ะ
เอาอวดสิคะรออะไรอ่ะ
<laughs>
เอออวด
เออ แล้วเท่าที่ดูรูปวันนั้นมันมีเข้าตาเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงจำไม่ได้เลยจำใครไม่ได้เลยเพราะว่านางแค่แบบแป๊บเดียวแล้วก็อ่ะคนนี้ไม่แล้วก็อ่ะเปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ยโอ
เออ อ่า เออแต่เขาก็
้ ยังยังยัง
แต่พี่เขาดูตั้งใจใช่ไหม
พี่เขาดูตั้งใจมากแล้วก็ดูตั้งใจมากขึ้นตอนที่เราเห็นเขาสัมภาษณ์อ่ะ
เออ เออ
จริงๆเรามี
เรานึกว่าเรื่องมันจบตั้งแต่ตอนกินข้าวแล้วอ่ะแต่พอไปไปมามาเอ้าไม่จบนี่หว่า
อ่า เขายังเขายังไม่หยุดหาให้เราเออ
ใช่ ใช่
ก็
แล้วแจ็คมีแบบยื่นข้อไอ้ยบอกไหมว่าแบบขอแบบนี้แบบนี้อ่าประมาณไหนจะได้ง่ายขึ้น
ประมาณไหน อ๋อหนูหนูก็บอกหนูก็บอกหนูก็บอก reference ของหนูปกติไปอะไรอย่างเงี้ยว่า
ปกติคืออะไร
เออ
ผิวคล้ำดำแด
เออ <laughs> ยังยืนยันที่นี่ตรงนี้เหรอ
ด ยังยืนยันว่าชอบผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
แต่แม่บีก็แม่บีก็มีความแบบปรับทัศนคติเบาๆว่าหนูเราเราลองเลือกจาก
ว่า
คนดีก่อนไหม
<laughs>
เราแบบเราเก็บผิวคล้ำดำแดดไปก่อนเราลองเลือกจากคนดีก่อนอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
นี่ก็เลยบอกว่าแม่แต่มันต้องคุยก่อนไงมันถึงจะรู้ว่าดีไม่ดี
อ่า
ดังนั้นนะเราก็ต้องแบบเลือกภายนอกก็โอเคผิวคล้ำดำแดดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีบางคนที่
เออ เออ เออ
ที่นางแอบโชว์มาแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ได้ดำนะแต่ว่าแม่ก็ดูเชียร์สุดใจเหลือเกิน
ค่ะ เออเออเออ เออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ผิวคล้ำดำแดดแต่พันล้านอย่างเงี้ยคิดยังไงดีคิดหนักไหม
พลานเลยหรอ
เออ <laughs> หรือเราไม่หรือ
มันจะต่างกันเกินไปไหมพี่
<laughs> หรือว่าเราแบบว่าไม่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 มองเรื่องเงินเป็นหลัก
เรามองเรื่องเงินอยู่แล้ว คือแต่ว่าเรื่องเงินน่ะเรามีเรามีเรามีที่คิดในใจก็คือขอแบบขอคนที่ไม่ทำให้เราลำบาก
อ่า
แค่นั้นก็พอเพราะว่าไอเรามันสายเปย์ซะด้วยสิ
เออ เออพันพันล้านไม่ถึงไม่เป็นไร
นึกออกปะ ไม่ถึงไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร แต่ได้ก็ดี
เออแต่ถ้าพันใครจะดี
อ่ะได้สาวแจ็คกี้ก็บอกว่ามีโอกาสได้แบบเอาพวงมาลัยไปแบบไปวงไปไหว้พระแม่บีมาติกา ตอนแรกก็คือจะทำคอนเทนต์แต่พอดีว่าแบบโอ้โหกลายเป็นว่าพี่บีเนี่ยจริงจังมากอะไรแบบนี้คือพยายามแบบ
อืม
สไลด์ให้ดูเลยว่าเอาคนนี้ไหมคนนี้ไหมเพราะว่าพระแม่บีนี่คือทำทำ powerpoint มาเสิร์ฟเลยอะไรแบบนี้นะคะซึ่งสาวแจ็คกี้เขาก็ได้บอกสเปคไปแล้วว่าผิวคล้ำดำแดดคือเขาชอบอะไรแบบนี้นะคะ
เออ
ซึ่งก็รอดูกันต่อไปค่ะว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่คือล่าสุดคือเหมือนว่ามีการ นัดไปกินข้าวอ่าเหมือนพระแม่บีเนี่ยคือเริ่มละ
จะ อ่า
เริ่มแล้วก็คือ
เริ่มปฏิบัติการละ
ใช่ค่ะมีการแบบนัดไปทานข้าวแล้วคือ คือชาวเน็ตเขาก็สังเกตนะคือสาคุณสาระตั้มอะไรแบบนี้ก็คือตอนนี้คือมีการแบบเชียร์อะไรแบบนี้นะก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะเอาวันนี้หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะน้ำฝน
อืม ค่ะ ค่ะ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะ เวลา ห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์ค่ะ
คราวนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ